Fortinet แพลตฟอร์มอิเล็กทรอนิกส์ที่ใช้สำหรับการสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูลของกระทรวงกลาโหมออสเตรเลีย ขณะนี้ถูกโจมตีด้วยมัลแวร์เรียกค่าไถ่แต่จากปัญหาที่เกิดขึ้นก็ยังไม่พบว่ามีข้อมูลของกองทัพถูกขโมยไปในระหว่างที่ถูกโจมตี แต่ข้อมูลเกี่ยวกับบุคลากรของรัฐกว่า 30,000 ถึง 40,000 คน อาจจะได้รับผลกระทบจากปัญหาที่เกิดขึ้น ทั้งนี้ด้านกระทรวงกลาโหมของออสเตรเลียก็อยู่ในระหว่างตรวจสอบ และหาสาเหตุเพื่อวิเคราะห์การโจมตีที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ พร้อมกับให้เจ้าหน้าที่เปลี่ยนรหัสผ่านใหม่ทั้งหมด ซึ่งก่อนหน้านี้กองบัญชาการทางสัญญาณของออสเตรเลียหรือ ASD ที่มีหน้าที่รับผิดชอบเรื่องข่าวกรองทางสัญญาณ และการรบกวนทางไซเบอร์ ได้เคยออกคำเตือนตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของปีที่แล้ว ว่ามีซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการสร้าง Fortinet ที่มีช่องโหว่ในการเปิดทางให้ผู้ไม่หวังดีเข้ามาฝังมัลแวร์เพื่อควบคุมจากระยะไกลได้ อีกทั้งตลอดหลายเดือนที่ผ่านมาออสเตรเลียนั้นก็ถูกโจมตีทางไซเบอร์อย่างต่อเนื่อง เช่นกรณีของผู้ให้บริการประกันสุขภาพรายใหญ่ ก็เคยถูกแฮ็กข้อมูลลูกค้าเกือบ 4 ล้านรายเช่นกัน